สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาวปวีณา พลเดชนะคะ กลุ่มเรียน ASC45741N ค่ะ วันนี้จะมาสาธิตวิธีการทำบราวนี่ช็อกโกแลตนะคะ มีขั้นตอนดังต่อไปนี้ค่ะ ตอนที่ 1 นะคะ เตรียมอุปกรณ์ค่ะ ได้แก่ 1. แป้งเค้ก 150 กรัม 2. น้ำตาล 180 กรัม 3. เนยเค็มหรือเนยหวาน 150 กรัม 4. ไข่ไก่ 4 ฟอง 5. ผงโกโก้ 15 กรัม 6. ช็อกโกแลต 200 กรัมค่ะ ขั้นตอนต่อไปนะคะ ก็นำช็อกโกแลตไปละลายในไมโครเวฟนะคะ เลือกภาชนะที่เหมาะสำหรับไมโครเวฟของเรานะคะ ดิฉันก็เลือกใช้หม้อข้าวค่ะ ค่ะแล้วนี่ก็คือหน้าตาของช็อกโกแลตนะคะ ที่นำไปเวฟในไมโครเวฟเรียบร้อยแล้วนะคะ ก็จะได้หน้าตาออกมาแบบนี้ค่ะ แล้วขั้นตอนต่อไปนะคะ ก็คือการนำเนยไปละลาย เช่นเดียวกับช็อกโกแลตนะคะ เนยของเราก็จะหน้าตาแบบนี้นะคะ ค่ะนี่คือเนยที่ละลายแล้วนะคะ ค่ะเมื่อเราจัดเตรียมอุปกรณ์เรียบร้อยนะคะ ก็จะมีแป้งเค้ก 150 กรัมค่ะ น้ำตาล 180 กรัม เนยเค็มที่นำไปละลายในไมโครเวฟแล้ว 150 กรัมนะคะ ไข่ไก่ 4 ฟอง ช็อกโกแลตที่นำไปละลายแล้ว 200 กรัม ผงโกโก้ 15 กรัมค่ะ ขั้นตอนต่อไปนะคะ เราก็นำส่วนผสมทั้งหมดมารวมกันค่ะ โดยนำเนยมาผสมกับช็อกโกแลตนะคะ
เธอเท่านั้นไม่ไปไหนตื่นมาจากฝันก็มีมือเธอจับเอาไว้ เอาความอ่อนล้าไว้กับฉันปล่อยความอ้างว้างไว้ตรงนั้นปล่อยใจให้ฉันได้ดูแลเธอทั้งหัวใจ เมื่อเธอกลับฟื้นขึ้นจากฝันเมื่อเธอได้
ค่ะ เราก็คนให้เข้ากันค่ะ
จะรู้ว่ามีบางคนกอดเธอไว้ ฉันจะกอดเธอไว้ให้ฉันได้ดูแล
ค่ะ เมื่อเนยและช็อกโกแลตผสมรวมกันแล้วนะคะ เราก็ใส่ส่วนผสมต่อไปค่ะ คือน้ำตาลนะคะ ใส่เราก็คนให้เข้ากันเช่นเดียวกับเนยค่ะ ค่ะ เมื่อส่วนผสมเข้ากันแล้วนะคะ เราก็ใส่ไข่ไก่ลงไปเลยค่ะ แล้วก็คนให้เข้ากันเหมือนเดิมค่ะ ค่ะ แล้วขั้นตอนต่อไปนะคะ ก็เทแป้งและผงโกโก้พร้อมกันเลยค่ะ เราจะเทแป้งไปก่อนนะคะ แล้วก็ผงโกโก้ลงไปเลย แล้วก็คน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 ให้เข้ากัน ส่วนผสมทั้งหมดให้เข้ากันนะคะ คนไปเลยค่ะ คนจนกล้ามขึ้นไปเลยค่ะ ค่ะ เมื่อส่วนผสมทุกอย่างเข้ากันเรียบร้อยแล้วนะคะ เราก็นำ ลงบรรจุภัณฑ์ที่เราเตรียมไว้ได้เลยค่ะ
ให้ฉันได้ดูแลเธอได้ไหมนอนหลับได้ไหมนอนตักฉันไหมฉันอยากให้พักสักผ่อนได้ไหมให้เธอลองพักหลับเพลินไปกับฉันถอดชุดเพื่อรวมพลังนั้นไหมรังเกียจฉันไหมนวดไหลได้ไหมไม่เจ็บใช่ไหมหายเหนื่อยใช่ไหมที่ป่วยก็คงหายดี ที่เหนื่อยก็คงหายดี เพิ่งกลับมาจากฝันดี
เมื่อเราทำใส่บรรจุภัณฑ์เรียบร้อยนะคะ เราก็นำเข้าไมโครเวฟเลยค่ะ ใช้เวลาประมาณ 3 นาทีนะคะ แล้วนี่ก็คือบราวนี่ที่กำลังเวฟอยู่ในไมโครเวฟนะคะ